ไปรษณีย์มาส่งลูก
เอาทีละอันเอาทีละอันลูก
ไปรษณีย์มาส่ง เอาไปให้หม่ามี้หน่อยเอาอันนี้ไปก่อน ไปให้หม่ามี้
โอเคแม่ขอโน่นแมวอีกอันนึง
นี่พี่กี่อีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งนี่อีกอันหนึ่ง
มาแม่แม่แม่รอแม่รอไปเดี๋ยวโน่นโน่นโน่น
มาอันนี้ก่อนนี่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 เร็ว นี่เอาอันนี้เอาให้มีเร็ว
สองอัน
นี่
โน่นโน่นอันโน่นอีกอัน
มาเร็วพี่กี่มาเอาอีกอันหนึ่ง
ไปเอาอันหนึ่งไปไปวางไว้ก่อนเออแม่ไม่รีบก็ได้ไปเอาโน่น ไปเอามา
มาเอาก่อนเร็ว
มาแม่แกะให้ไหนไหนดูสิแกะก่อนแกะก่อนมามามาแม่แกะก่อนมาไหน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 แกะเขาใช้ขนมมาป่ะไหนแม่ดูสิไหนแม่แกะให้อ่ะ
เอาไปส่งแต่มึงไม่ให้แม่มึงเนี่ยนะ
มาเร็วๆมาแม่แกะให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงแกะแกะก่อน
นี่พี่กี่มาวันนี้ลูก
แล้วนน
มาอ่ะอ่ะ
อีกอันนึง
อีกอันหนึ่งแล้ว
เอาวางไว้ก็ได้อ่ะวางไว้
มาวันนี้
เอานนเอาอันนึง ไปรษณีย์ไม่ยอมให้นะคะ
เคยจ่ายตังค์ไปรษณีย์ยัง
อ้าว ต้องใส่ตังค์
ไปเอาเอาตังค์มาจ่ายไปรษณีย์ก่อน
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่ลืมเดี๋ยวเอาเอาตังค์มาจ่ายก่อนเท่าไหร่นี่ไงได้แหละโบวางไว้ก่อนเราไปเอาอีกอันโน่น
นี่นี่เอาอันนี้
เอามาเอาอีกอีกอันนึง
ฮะ
เอามา
<laughs>
เอามา เอามาค่ะ โอ้ยเก่งจังเลย เสร็จแล้วทำไง ไหนคุณไปรษณีย์เรามาแกะ แกะให้แม่เลยโอ้แกะแล้วโอเค อืมเป็นไงข้างในมีอะไรบ้างไหนแม่ดูซิ โอ้มีอันนี้ไม่ห่วงนี่มีครีมของคุณแม่แล้วก็มีเซรั่ม โอเค ไปรษณีย์ไปรับมาแล้วก็มาแกะให้นะคะกระจุยกระจายเลย